ตาลายจนเห็นหมู
กระเทียมหรือเปล่า
มาครับทุกคนทานข้าวก่อนครับ กลับมาเหนื่อยๆมาจากศรีสะเกษเดี๋ยว ขอกินข้าวก่อนนะครับ นี่มาดามจัด ผัดแตง ใส่กุ้ง แล้วก็มีหมูด้วยมั้งมีหมูมีไข่
หมูอยู่ไหนไม่มีหรอก
เออตาลายแล้วคนนั้น มีไข่ ราดพริกก่อน กดน้ำปลามา กุ้งก่อนเลยมามามาครับ ทุกคนเหนื่อยๆ แซ่บๆครับ หิวมาแม่นยังดอก อืม พริกน้ำปลาจี๊ดจ๊าดมากเลย มาเด้อครับกินข้าวกินน้ำน้ำกัน อืม เจอพริกเข้าไปตาแจ้งเลย
เออหวยไทยเลยอร่อยไหมคะ
อะไรครับ
นี่จนหัวปั่นเกือบทำไม่ทัน อืม เย่ อะไรกัดหนูเนี่ย วิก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 เหรอคะ อืม อืม ดึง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  อุ้ยเหรอคะตูดใคร ตูดใคร ตูดใคร
อืม ตอนแรกว่าจะกินตำตีนกันครับพี่น้อง ก็เลยย่านมันยาก ลูกกินน้ำบ่ได้
มันจะได้เสีย
เสียตังค์ละเยอะ ก็เลยมาเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวจัดเมนูแซ่บๆกับมาดามครับพี่น้อง
นี่ก็แซ่บคือกันแหละผัดแตง
อืม
อืม
นี่ก็อร่อย
เหรอปลาอะไรอะ
บ้าเข้าไง
แหวะอะไร เออแหวะอะไรคะ
อืม
จาน
อะไรนะ
กินไม่ยอมพูดยอมจาเลย
หิว
อันนี้อันนี้
ครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องทางศรีสะเกษทางกันทรลักษ์นะครับ
ขอบคุณอีกแล้ว
ที่คอย ทักทายกันนะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณที่ คอยถามข่าวคราวนะครับ ว่าเดินทางถึงไหนกันแล้วนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับ พามากินข้าวตอนหิวๆเนี่ยแหละเนาะผัดแตงใส่กุ้ง ฝีมือมาดามครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ครับ